สวัสดีค่ะ วันนี้ชมรม To be Number One โรงเรียนบ้านสวนจันทร์อนุสรณ์ก็มาอบรมค่ายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจสมาชิก To be Number One ณ ห้องสุจันดา โรงแรม Star Convention ระยองค่ะ ส่วนที่ทุกท่านเห็นอยู่นะคะ นี่ก็คือศึกษาธิการจังหวัดระยองนั่นเองค่ะ และกิจกรรมวันนี้นะคะ เราให้เยาวชนเนี่ยค่ะ ช่วยกันเขียนบอกความรู้สึกนะคะ ว่ารู้สึกยังไงกับสารเสพติดนั่นเองค่ะ และก็มีการชวนกันมาขยับร่างกายสักเล็กน้อยนะคะ และเรานะคะก็มีการมอบความรู้ในการอบรมวันนี้ด้วยค่ะ ให้หาของที่เป็นสารเสพติดสักนิดสักหน่อยนะคะ จากภาพกิจกรรมนะคะ เด็กๆทุกคนนี่คือ enjoy กันมากเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีกิจกรรมนะคะ ที่ทำให้เยาวชนเนี่ยรู้จักกันมากขึ้นอีกด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมที่ทำให้น้องๆนะคะ รู้จักกับเพื่อนต่างโรงเรียนกันด้วยนั่นเอง มาถึงการรวมกลุ่มกันแล้วค่ะ ทุกคนมีความสุขกับเพื่อนในกลุ่มกันมากเลยค่ะ และนี่นะคะคือประติมากรรมที่ทุกคนช่วยกันสร้างขึ้นมานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็มีจังหวะให้ enjoy กันอีกนะคะ การรวมกลุ่มแบบนี้นะคะ หมายถึงการที่พวกเรานะคะจะสร้างสังคมที่แข็งแกร่งขึ้นให้นะคะ เพื่อที่จะแฝงให้พวกเขาเนี่ยค่ะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนั่นเอง และเรานะคะก็ได้มาถึงการนำเสนอผลงานที่พวกเขาได้ทำกันแล้วค่ะ แต่ละกลุ่มนะคะ present กันออกมาได้ดีมากเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ กิจกรรมวันนี้ได้จบลงแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ